โอ้ย สุกแล้วครับพี่น้องสุกแล้วสุกแล้วครับบู๊ยน่ากินมากเลย เอา ป๊าดครับพี่น้อง หังต่อครับพี่น้องหังต่อหังต่อหังต่อ หังต่อหังบักแง่เลยครับพี่น้องมันหังต่อเลยพี่น้องนี่บ่แม่นหังบดแดงเด้อพี่น้องนี่ครับพี่น้องโอ้ยหังบักเอฟนะครับนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงเข้าสีมาเอาแล้วพี่น้องเนาะ สิเอาไปเฮ็ดเมนูหยังก็จังติดตามเลยพี่น้องเด้อ <laughs> จังสิเอาได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับมียาดิสวนยางครับพี่น้อง อันตรายครับทั้งกรีดยางไปพร้อม <laughs> ทั้งมีแม่ต่อครับนี่เอาครับพี่น้องจังติดตามมั้งครับสิเอาไปเฮ็ดเมนูหยัง ติดตามมั้งครับ นี่ครับพี่น้องผลงานครับ โอ้ ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่เลยพี่น้องเด้อคุทั้งหนึ่งครับ จุดเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีสุดป้องกัน นี่เต็มดีอยู่ครับเต็มดี ในการอยู่ อันเว้าก็เว้าแล้วว่าอันเต็มก็เต็มเห็นไหมครับ นี่ครับ เอาเดี๋ยวเสือไปหนึ่งแล้วครับพี่น้องบัดนี้ นี่โอ้กำลังงามๆครับ เอาไปหนึ่งกันครับถ้ามาแกะ เอาพี่น้อง น่าจะสุกก็แล้วครับ อุ้ย อุ้ย สุกแล้วครับพี่น้องสุกแล้วสุกแล้วครับบู๊ยน่ากินมากเลย เอาซิมเบิ้งซิมเบิ้ง นี่ มันดีขนาดครับ เอา จัดการครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ยหนึ่งสุกแล้วครับหนึ่งสุกแล้วก็เอามาแกะเด้อพี่น้องเด้อนี่ยังไงกำลังแกะนี่ตัวขาวๆนี่ นี่ตัวอ่อนครับนี่จะทอดครับนี่ นี่ครับอันนี้แกะแล้วอันนี้กำลังจะแกะ บ่เต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับหน่อยๆครับสาเหตุที่มัน ต้องไปเอามากินมันเนี่ยมันอยู่ในสวนยางนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ตอดหน่อยตัวหนึ่ง <laughs> นี่อยู่ในสวนยางครับพี่น้อง จะจัดการมันเลยหมดนี่เอาครับพี่น้อง นี่ครับ แกะแล้วเขาจังจะเฮ็ดเมนูยังกินครับอื่นเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ ติดตามมันครับเฮ็ดเมนูยังกินครับ นี่ครับ ตัวต่ออ่อนๆครับ แกะเสร็จแล้วครับพี่น้องนะครับพี่น้อง ตัวอ่อนครับ นี่ก็ตัวอ่อนแก่ๆในจักหน่อยไปทอดครับพี่น้องนี่ครับ แกะเสร็จแล้วครับนี่ครับน่ากินบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย เอา พี่น้องลูกต่อครับต่อแกะแล้วครับ แกงนอนผสมกันพี่น้องเด้อ ครับหน่อไม้ส้ม ว้าวหน่อไม้ส้มต้มก่อนนะพี่น้องเด้อ ครับ ต้มสุกๆก่อนครับ ไปเอาตัวต่อใส่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตอนแรกก็ต้มหน่อไม้ส้มใส่ตะไคร้กันเด้อพี่น้องเด้อ ล้างทำความสะอาดเอาไปต้ม ต้มออกจากน้ำนึงนะครับนี่ครับ ต้มหน่อไม้ส้ม ขั้นตอนนี้ก็สิตำพริก ใส่กันกับหอมแดงเลยพี่น้องเด้อนี่ครับพอใส่พริกหลายเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันสิเผ็ดครับ ฝานหอมแดงใส่ครับ
จางเนาะ
จุดรถมาใส่นั่นนะ
แล้วมั้งจางนัวแล้วล่ะ
ท้ายประทัดน้ำปลามา
เอา
ปลาแดกก็ยังไงนะนิดเดียวแค่ช้อนเดียว
ไผ พาว่า
ใช่ป่ะ
บ่ แกงมันไม่สุก
ชิมดูคำมันจางกับน้ำปลาใส่นิดนึง
ใส่อะไรอุดอะ
พอ
ทอดไข่ ทอดไข่ใส่ต่อ เฮ็ดบ่จัก เอาเป็นท้องนั่น
นี่ครับพี่น้องอาหารมื้อนี้เขาก็จะมี แกงต่อใส่หน่อไม้ส้มครับ ทอดไข่ใส่ตัวต่อเด้อพี่น้องเด้อลูกอ่อนต่อครับกับตำปลาแดกครับพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆครับ นี่ครับมาครับพี่น้องกินข้าวครับ มาครับพี่น้องกินข้าวครับ ข้าวกันครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ลูกต่อครับพี่น้อง ทอดไข่ฮ้อนๆครับ ใส่ตัวต่ออ่อน ตำปลาร้าครับ ข้าวเหนียวร้อนๆครับ มา นี่ก็แกงหน่อไม้ส้มกันเลยนี่ นี่ครับ แซ่บน้องแซ่บมันนัว ข้าวไข่ แกงหน่อไม้ส้มครับ เดี๋ยวโดนได้กินเถื่อเลยพี่น้องเด้อ อืม อืม ตำปลาแดกตำปลาร้า อืม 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 อืมครับ มาครับมามามา อืม ครับ